มีเรื่องอะไรนะครับ ตอนนี้ครับ จอดรอกันเต็มเลยครับ ทำไมไม่ลงไปครับ จอดรอกันเต็มเลย เอาไปดูครับ ฝนตกแห้งไหนวัน คือฝนคือตกนี่วัน
ขนาดกำดาวไว้ยังบ่อยู่อยู่เมื่อคืนนี่
โอ้ มาหอดฝนตกเห็นปะ
กำดาวไว้แท้ๆ ตก
อยู่บ้านตกปะ
บ่ บ่ยังไงนี่
ลูกพี่มายัง ลูกพี่นะ ลูกพี่มายัง มาเบิ่งเหรอ ส่งไผ ถึงแล้วครับ ตัว โอ้ ตัวแรงเรา มันมีหินเนาะ หินใส่เนาะ
แล้วเศร้าอยู่ตู้บ่อยากแล้วครับ ครับ เครื่อง 260 มันรถหนักแฮงครับผม มาอยู่ครับ มันมาอยู่รถเบาครับ
หัวซุบลงพุ่นเลยวะเนี่ย
ไม่ได้เกือบพูดตั้งแต่ไหนมาดิ ว่าไปหารถภาพว่ะ
เอามันมีหูกอแล้วด้วยนี่ หูกอบ่มีตอนนี้ หูกอแล้วเมื่อกี้ ไปเลย
ไป บ่ต้องขึ้นเอาคนนะ
เอาแม่ไป
บ่ขึ้นนะ ต้องการถอดเกิบเล่น
ขึ้นให้เราแม่ ขึ้นให้เราแม่
เกิบแต่
เออ ขึ้นให้เราดู
นัดขึ้นมา โอ้ นัดกับเพื่อนให้เราละ ขายเครื่องกรองน้ำมาค่อยฝนนี่
ฮะ เข้าเหรอ
เข้าขายเครื่องกรองน้ำ ปลูกพริกไทยจุ้ย มันว่าบ้า พอแล้ว พอเบื่อแล้ว
มันจะเข้าเบื่อ
ที่เครื่องกรองน้ำซอยเลยเด้อ ผู้ใด
จะแต่ซีแม่แล้วพี่น้อง
เครื่องกรองน้ำซอยเลยเด้อ ผมมีเศร้าแล้ว สิว่าผมเบื่อแล้ว
เตรียมมาพร้อมได้ป่ะนี่
พูดบาปพี่เต้นทีเล่นวะ ไปของหน้าคุณเซ็กกับพูดไปเล่นวะ
ว้าว ใส่ว่าได้นะ
อยู่สกลไม่แบบนี้อย่างเดียว
ก็เป็นพ่อชีวิตเราดึงไปเลยเนี่ย เรามาหาเจ้าขึ้นด้วย
ของไว้ดูเกือบหมดแล้ว
เดี๋ยวไปก่อน
คันอื่นไปได้หมดครับ
เฮ้ยให้มึงเสียยุบเติมอีกนะ
โอ้เรเดียนจะไปไว้ดอกดิ
บ่ได้แล้ว
เรเดียนจะไปไว้ดอก
เราเอามาแล้วเขาจะตรงเอาเหนือ
เรเดียนไปไว้แน่นอน
ได้หรอวะ
ตอนนั้นไม่ได้หินเส้นเนาะ
แม่นครับ ไม่หนาว
โอ้
ยัง
ผมให้มันเสมอคุณเมียให้มันดาดสายไฟพุ่นรถ ไหม เมียนครับอันนี้มันเป็นพักเนาะไอ้บ้านน่ะคืนก็ยากลงนี่คืนนี้ก็ยาก
ย่านปีขึ้นแต่ละมือย่านปีลงแต่ละมือยม
นั่นแหละ เสียวนะหุ่นกูดิ
เมียน
ว่าใส่คือทั้งคุณมัน
บ่ได้นี่แหม
ต้องเอาลักไม่ออกอีกดิก็ผมขึ้นมาผีเขาเดียวไปพุ่น
โอ้ยมันไงกันเนี่ย
หมดแล้วยังขี้ตม
เอาขาวเก็บเอาขาวคือพ้นหนังยาวผ้ากันเพื่อให้เละๆดีด้วย
ตักเลยขนาดมาเลยขนาดไม่ได้สดฟองฟ้าเพิ่มให้ขนาด
ผล
มาแล้ว ลงมาได้แล้วดุนนี่
ต้นที่มันรับอยู่ก็มันเขาออกแล้ว
ขึ้นในบ่มันไม่ได้รับขั้นหนึ่งก่อนวะนี่
รับแล้วมันเกี่ยวหมด
เอาออกมาแล้ว
ว่าเก่าออกนี่เรเดียนไปไม่ได้แน่ๆ
มันบ่มืดเนี่ย
ข้างหน้าเรเดียนพร้อมดิ
มันหนักเครื่องมันหนักเครื่องไง
เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปมาได้ครับ ต้องเกาะครับ
แม่ตะกี้นี่
นักเครื่อง ต้องยกดั้มยกดั้ม เดี๋ยวเครื่องใหญ่ครับรถเปล่าครับถ้ารถหนักโอเคครับนี่แหละรถเปล่ามันอย่างนี้ครับ เครื่องใหญ่
เครื่องมัน ก็เรียกมันแล้วต้องเรียกไปอยู่ หมูแดงมาลองลองมันดูดิ
หาหินน้ำมาใส่นะ เขาข้าง ผมเห็นว่าทางลง
ที่เขาจับดักไว้ที่ เขามาหาอยู่
รออีกรออีกรออีก ขาวๆมันติดมาขาวๆดิมันว่ามันยุบ กับดินขาวอะไรนี่นะ
สาวไปทำงานเพื่อแบบ บ้านนี้ตึ้ง ใต้บ้านนี้ตึ้งก็ได้เลย บ้านบ้านก่อนนั่ง
บ้านไหน
บ้าน
เสาด้วนวะหัวมันวะ
บ้านก็นั่งอยู่ข้างทางเลย
ในบ้านหนองแวงมันวะ
บ้านนี้บอกมากแม่งเลย วันเวีย
เรียกบ่หนองแวงแม่นบ่ อ๋อวางไปขุดสาร กับบ้าน กานากับอยู่บ้องนี้ดูสารขุดนี่ บางท่านเห็นแล้วเห็นแกไปอยู่นี่เราบางท่านนะไปนา ไปให้งานบางท่านก็เห็นไปนั่นแหละ สาวนี่นะ ก็น่ะอยู่นาดาวดูอยู่ อยู่ดีมาก่อนอยู่ดีมาแม่อยู่ดีอ่ะ เหรอ
มาละ เรื่องของเดียว
มาครับทำรางเสร็จคันแรก195ครับเครื่องเบา
ลอง
โอ้จวดเลยวะ
เอาไปเลย
สามมุนนี่นะ สาม อยู่ เครื่องเล็กครับดู
หนูแดงครับ
โอ้ยขึ้นใส่ขั้นนั้น
หนูแดง
เอากลับเครื่องบอกคันนี้ มาแล้วครับ คันนี้ก็แห้งนี่คันนี้
เครื่องซ่า
รอบซ้าย เราเปลี่ยนรอบซ้ายว่ามีตาเทอร์โบละรอบเดียว
เดี๋ยวแรก
โอ้ถอยขึ้นได้บ่ มันจะบ่ฟรีบ่ ถอยขึ้นนี่
นี่แล้วเปลี่ยนเป็นทางแล้ว
ฝนมาตกครับอยู่บ้านไม่ตกนะครับผม เดินหน้าหอยเฮ็ดเดินหน้าหอยเสียบแล้วเดี๋ยว เดินหน้าพุ่นหอยเสียบพุ่นแล้ว มาครับ
ใครครับอีกแล้ว
เออ ได้หน่อยพอแล้ว
น้องดีครับน้องดี
มาครับหนูแดงครับ26อยู่ โอ้ โอ้ ไป โอ้ควันขาวแฮะมื้อนี้ ควันขาวออกขาวออกแค่ เรเดียนครับเรเดียนเรเดียนครับไปติดคันนั้นอีกไปไม่ได้ดอกติดคันนั้น <laughs> เรเดียนเนาะ ควันขาวแฮะเอา
ไปอยู่เลย
เดี๋ยวพี่น้องวันนี้นะ อย่า จอก่อนจอก่อน ไป ไป เอาปืนกันไปผู้เจ้าปืนกันไป เริ่มกันทั้งสองแล้ว เดี๋ยวอยู่ไปอีกเขาไปอยู่ไปอีกอยู่ไปอีก จะสิ้นสุดที่ไหนครับจะสิ้นสุดที่ไหนครับผม เอา
เป้าไปเตือนเขา ช่วยกันเราก็ยังกัน
วัน
มันเปียกแล้วก็ตามเขาแล้วเลยก็เปียก
ที่ตรงกระตักมาต้นนะ เขาเปิดที่ดินแห้งเหรอวะ เอาคันไหนเลยพี่น้องเอาคันไหนล่ะ โอ้ ไป ไป
พักแน่แล้วพักอย่างนี้คนขับ
อ๋อรถไอ้อ้วนครับ
โอ้ครับผม อันนี้พอนักเครื่องนะครับผมนักคนขับกันเลย
แล้วดินหัวขึ้นมาว่ามันคือสูงอ่ะ แม่นะว่าดินยกเอาระดับหัวขึ้นมา โบครับโบ ว้าวอีกว่ะ โอ้ย อยู่บ้านอยู่หน้าอยู่ที่ไหนก็ไม่ตกเข้ามาตกอยู่หน้างานครับผม
เฮ้ยถ้ารถเจ้าผมอยู่ไทยไปเก็บไว้
บ่มาวะกูอยู่ดี
เอามาลงคลิปก่อน
ชนไปแล้วผม มาดูรอบของเราครับไปได้เปล่าครับยูดีไปก่อนเพื่อนครับตอนนี้ยูดี พ้นไม่พ้นครับ3 H 195พ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้น ร้อยดีครับเรา โอ้ มาก็ฝนตกแล้วเรามาที่ไรฝนตกทุกทีครับ